มาซ่อมเกียร์ overhaul เกียร์กันอีกหนึ่งลูกนะครับ เกียร์ที่วางอยู่นี้เป็นของรถ mazda tribute นะครับ mazda tribute เครื่อง 2003 ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ รถคันนี้มีเกียร์2ลูกนะครับ ทำไมต้องมีเกียร์2ลูกนะครับ ก็คือลูกแรกคือลูกนี้มันพังนะครับ มันพัง เจ้าของรถเป็นพระนะครับ หลวงพ่อท่านเล่าประวัติให้ฟังว่า พอมันพังปั๊บ ก็เลยไปหาซื้อเกียร์มาอีกลูกหนึ่งนะครับ ก็ได้เกียร์ลูกนี้มา ได้เกียร์ลูกนี้มานะครับ ได้เกียร์ลูกนี้มาใช้งานได้ประมาณ2เดือนนะครับ แล้วก็เกียร์เกิดการไหม้นะครับ เกียร์ไหม้เกิดไหม้ภายในดูชุดคลัตช์ชุดแผ่นเหล็กไหม้หมดเลย พอไหม้แล้วมาให้ผมรื้อตรวจสอบพอผมรื้อออกมาปั๊บนี่ครับ ชิ้นงาน แกนยันลูกสูบ servo มันไม่มีมานะครับ แล้วก็ชุดหม้อคลัตช์ได้ไหม้หมดเลย ดู เศษเหล็กนี่ครับเศษเหล็กที่ผม รื้อออกมานะครับรื้อออกมา ตอนนี้ก็จะทำการ overhaul เลือกเอาลูกไหนลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาชิ้นงานที่มันมีครบนะครับ มาใส่กันนะครับ เอามาใส่กันนะครับ พร้อมกับชุดซ่อม overhaul เนี่ย ก็สั่งมาแล้วนะครับ สั่งมาแล้วชุดซ่อม overhaul นี่สั่งมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู คลิปวิดีโอกันต่อว่า หลังจากที่ซ่อม overhaul เสร็จแล้วรถจะกลับมาใช้งานได้ปกติไหมนะครับผม นะฮะ หลังจากที่ นำเกียร์ขึ้นมาติดตั้งนะครับนำเกียร์ขึ้นมาติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองรถกันนะครับ ก็ อย่างที่ เห็นต้นๆคลิปวิดีโอก็คือชิ้นงานมันมีไม่ครบ เกียร์ไหม้มีเกียร์2ลูก ต้องเลือกเอาลูกไหนลูกหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการ overhaul ตอนนี้ก็ นำเกียร์ขึ้นมาติดตั้งไปลองรถกันนะครับ เข้าเกียร์ D ครับ นะครับ เกียร์2ครับ3ครับ4ครับ ตอนนี้ทำงานครบทุกเกียร์นะครับ เดี๋ยว lock up จับนะครับ ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ อีกหนึ่งคัน อีกหนึ่งคันนะครับ ดียังโชคดีที่นะครับ ยังโชคดีที่ยังหาชิ้นงานได้ครบ นะครับ ยังโชคดีที่ยังหาชิ้นงานได้ครบนะครับ นี่ดูดีนะครับ อันนี้ผมออกมา ซ่อมเองลองเองขับเองนะครับ เพื่อดูการทำงาน ของตัวเกียร์ว่าเป็นปกติไหม ตอนนี้เกียร์เปลี่ยนนุ่มเปลี่ยน smooth นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับ กว่าจะหาชิ้นงานกว่า จะพูดคุยกับ หลวงพ่อนะครับท่านที่เป็นเจ้าของรถเพื่อให้หาเกียร์ลูกเดิมมาแล้วผมจะหาชิ้นงานเพราะว่า ชิ้นงานที่ขายในท้องตลาดไม่มีเลยนะครับเกียร์รถรุ่นนี้มีน้อยพอมันมีน้อย อะไรมันก็มีน้อยนะครับ ยากที่กว่าซ่อมก็คือการหาอะไรที่เป็นชิ้นงานที่เป็นโลหะนี่แหละครับ นะฮะชิ้นงานที่มันเป็นโลหะด้วยรูปทรงด้วยขนาดด้วยทุกอย่างเขาจะถูกสเปคมาด้วยสเปคของตัวชิ้นงานนั้นๆนะครับนะฮะ การหาก็จะยากขึ้นจะไปแปลงเอาอันอื่นมาใส่ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าอัตราทดจะมีส่วนต่อการ วิ่งมากๆนะครับกับการซ่อมเกียร์โอเวอร์ฮอนเกียร์ตรงนี้นะครับผม นะฮะ ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นอีกหนึ่งคันนะครับ ก็จะมี Honda Civic FD นะครับวิ่งมาจากกรุงเทพนะครับวิ่งมาจากกรุงเทพมาโอเวอร์ฮอนที่ผม นะก็จะลองกันยาวๆนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นคลิปวิดีโอที่ผมลงในแต่ละวันในแต่ละครั้งนะครับเป็นคลิปวิดีโอใหม่ๆทั้งนั้นไม่มีการนำคลิปวิดีโอเก่ามาลงนะครับ ไม่มีการนำคลิปวิดีโอเก่ามาลงงานก็มีทั้งจบงานได้และทั้งจบงานไม่ได้ส่วนในงานที่จบงานไม่ได้ก็ เกิดจากหนึ่งมันไม่มีของที่จะทดลองนะครับเดี๋ยวผมจะเอางานที่ผมจบลงไม่ได้แต่ทำการรื้อลงมาแล้วให้ดูว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรามา ดูการทดลองขับของ Mazda Tribute คันนี้ดีกว่านะครับผม ดูครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2.3 นะครับ Mazda Tribute คันนี้นะครับ ก็ดูกันเอานะครับ ดูกันเอา นะครับนี่คือการทดลองรถก็ขอบคุณลูกค้านะครับขอบคุณหลวงพ่อที่ไว้วางใจในงานซ่อมเกียร์ออโต้ นะครับผม ขอบคุณครับ